กรรมเก่ามันจะแค่ไหนก็ช่างมัน ไม่สนใจทำกรรมใหม่ให้ดีไว้เสมอๆดีกว่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง กล่าวเอาไว้เพื่อเป็นคติสอนใจให้กับทุกๆคน คลิปนี้เป็นคลิปของเดือนธันวาคมปลายปีหกสามอะไรไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ในปีนี้เลยนะครับแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ตั้งต้นใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวดีๆหลายๆดวงยังจะโคจรเวียนผลัดเปลี่ยนเข้ามาให้กับทุกๆลัคนาราศีอยู่ ลัคนาราศีพิจิกนี่นะครับ ต้องบอกว่าคงจะปวดหัววุ่นวายมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานต่างๆที่มีงานใหม่ๆมีหน้าที่ใหม่ๆด้วยนะเข้ามาก่อนจะถึงเดือนธันวาคมแล้วในเดือนธันวาคมเนี่ยยังคงได้รับอิทธิพล ไม่ว่าตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ๆที่ต้องปรับตัวอยู่ในช่วงจังหวะหนึ่งเลย เพราะฉะนั้น ในเดือนธันวาคมจึงยังปวดหัวอยู่นะปวดหัวอยู่ไปจนสิ้นเดือนแหละแต่ว่าช่วงหนักๆช่วงหนักๆเนี่ยก็คือแค่ครึ่งเดือนแรก พอเราแก้ไขปัญหาได้ผ่านพ้นจังหวะนี้ไปแล้วผ่านพ้นปีหกสามไปแล้วขึ้นปีใหม่ฟ้าใหม่ หน้าที่การงานของตัวลัคนาราศีพิจิก ก็จะทยอยปรับตัวฟื้นฟูดีขึ้นเจริญขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็เป็น ว่าสภาวะเดือนธันวาอาจจะหนักจะเครียดหน่อยนะเดี๋ยวไปชาร์จแบตชาร์จพลังจากการท่องเที่ยวเอาสักหน่อยแล้วกัน งานค้างเป็นอย่างไร งานค้างจะเคลียร์ได้หมดไหมก็มองว่าในเดือนธันวาคมเป็นช่วงจังหวะที่ถ้าเราเคลียร์งานนะครับน่าจะเคลียร์ไปได้ด้วยดีหรือว่าถ้าหลายๆบุคคลที่มีการเจรจาทางธุรกิจมีการนำเสนอผลงานต่างๆเข้าไปในที่ประชุมในช่วงที่ผ่านมา ในเดือนธันวาคมนี้ถ้ามีโอกาสพูดเรื่องเดิม นำธุรกิจเรื่องเก่ากลับมาเอาผลจากงานประชุมของเก่ากลับมาทำ ก็มีโอกาสนะครับที่จะได้รับ การยอมรับหรือว่ามีข้อตกลงอันดีที่จะเกิดขึ้นในที่ประชุมนะแล้วก็นำพาความเจริญความสำเร็จ กลับเข้ามาให้กับดวงของตัวเราได้อีกเพราะฉะนั้นนะครับอย่าเพิ่งถอดใจไปซะก่อนเดือนธันวาเดี๋ยวสู้กันอีกสักยกหนึ่ง น่าจะมีได้รับชัยชนะกลับมาให้กับตัวพิจิกเองได้เห็นแล้ว การเงินต่างๆเนี่ยนะครับของตัวเราก็มองว่า มีโอกาสฟื้นขึ้นมาแล้วเพราะเสาย้ายออกไปแล้วไง พอพระเสาย้ายออกไปเนี่ยจากตอนแรกพระเสายืนอยู่ในภพกระดุมพระคือการเงินของตัวเรา พอเดินออกไปปุ๊บก็กลายเป็นว่าโอเคแหละความอึดอัด การหาเงินอย่างยากลำบาก รายได้ที่เข้ามาไม่ได้เป็นไปตามดังที่เราต้องการ หลุดออกไปแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ห้าธันวาเพราะฉะนั้นเดือนธันวาคมจึงเป็นช่วงเปิดโอกาสดีนะที่จะมีรายรับเข้ามามีผลกำไรดีๆเข้ามาด้วยก็เลยยังมองว่าอย่าเพิ่งพักไปซะก่อนนะครับเพราะว่าปีต่อไปมันก็เป็นแค่การเปลี่ยนตัวเลขแต่ว่าสไตล์ชีวิตลักษณะชีวิตก็ยังคงจะต้องดำเนินต่อไปอยู่ แถมนะครับแถมว่ามีดาวพระเกตุโคจรเข้ามาร่วมเรือนอยู่ในเรือนของกระดุมพระของดวงชะตาเราด้วย พอพระเกตุเข้ามาเนี่ยนะครับก็แสดงว่าไม่ต้องกังวลไปเรื่องการเงินใครที่เงินขัดเงินติดไปเดือนนี้เดือนธันวาน่าจะมีหนทางดีๆเข้ามาน่าจะมีตัวช่วยด้วย นะที่จะเข้ามาบางครั้งผู้ใหญ่เมตตานะผู้ใหญ่เมตตาก็เอาไปมาช่วยเราได้หรือไปทำธุรกรรมทางการเงิน ก็มีโอกาสที่จะผ่าน ในปลายปีนี้ด้วยนะครับก็เลยมองว่ายังคงมีเรื่องดีๆเข้ากับเข้ามาอยู่ในดวงของตัวเรานั่นเอง ทีนี้พอมองไปนะว่าในอนาคตเนี่ยเราจะสิ้นปีแล้วจะไปพักผ่อนเดินทางเป็นอย่างไรบ้างหลายๆคนถามเข้ามาก็ต้องบอกว่าตัวลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ย มีเกณฑ์การที่จะเดินทางแล้ว ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะ ก็คือเป็นแค่ช่วง หนักๆหน่อยเนี่ยก็คือครึ่งเดือนแรกพอผ่านพ้นครึ่งเดือนไปแล้วเนี่ยช่วงปลายปีนะสามสิบธันวาอะไรก็เริ่มโอเคแหละดีขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่หลุดนะดาวก็ยังไม่ได้หลุดในเรื่องของการเดินทาง ไปยังสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยนะครับ ต้องระมัดระวังหน่อยบางที ใช้ความเร็วมากเกินไปอันนี้จะเกิดเหตุไม่ดีได้นะครับเพราะฉะนั้นเดินทางไปที่ไหนที่ใดต้องระมัดระวังด้วยเป็นอยู่ในกลุ่มอะกลุ่มของ คนที่เดินทางช่วงปลายปีแล้วอันตรายนะครับตัวลัคนาราศีพิจิกอันนี้ก็เตือนเอาไว้ให้ ระมัดระวังกันไว้ด้วย หลายๆคนนะครับบอกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาฉันทำงานหนักเต็มที่เต็มกำลังนะปลายปีจะมีเวลาเดินทางไปท่องเที่ยวเหรอก็ต้องบอกว่ามีโอกาสนะครับมีโอกาสดีเข้ามาในหลายๆบุคคลเลยตัวลัคนาราศีพิจิกนะเพราะว่า ดาวเจ้าเรือนของตัวเราคือดาวพระอังคารนะครับโคจรไปอยู่ในภพปุตตะนะมีดาวพระราหูนะครับโยกใส่ มีโอกาสเดินทางด้วยเครื่องบินด้วยซ้ำไปนะครับเดินทางไกลนะไปพักผ่อนคราวนี้แหละจะสุขสมหวังจะชาร์จแบตชาร์จพลังกลับเข้ามาให้ตัวเราได้ดีเพราะดาวพระศุกร์เองเนี่ย กำลังจะโคจรเข้ามาทับลัคนานะประมาณวันที่สิบสองธันวาคมเดินเสิร์ชขึ้นมาด้วยพอดาวพระศุกร์มาทับลัคนาปุ๊บมาจะพบอะไรมาจะพบปัตตนิ นั่นก็หมายถึงว่าโอเคถ้าเราเดินทางไปกับเพื่อนก็ดีเดินทางไปกับคู่ครองคนรักก็ดีจะได้ความสุข ความหวานชื่นกลับมาใครเนี่ยที่ช่วงจังหวะก่อนเดือนธันวาคมไปทะเลาะเบาะแว้งกันไว้ความรักรู้สึกอยากจะเลิกลาเบื่อหน่ายเซ็งๆไปถ้าผ่านช่วงจังหวะตรงนั้นเข้ามาได้ปุ๊บ พอเข้ามาสู่เดือนธันวากลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะหวนคืนนะครับความรักของครอบครัวบางทีเนี่ยทะเลาะกันเรื่องปัญหาการเงินจุกจิก นะเครียดเครียดไปมันถึงช่วงปล่อยวางแล้วไงเพราะว่าการเงินก็เริ่มฟื้นดวงชะตาเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆเพราะนั้นปัญหาในครอบครัวจากการเงินเนี่ยก็เริ่มลดน้อยถอยลงไปกลายเป็นความสุขความสมหวังเพิ่มเติมเข้ามาถึงแม้ว่ามันจะมาในลักษณะแบบ ไม่ได้หวานสุขเต็มที่อาจจะรู้สึกแบบว่าหืม นี่สุขแล้วเหรออะไรแบบเนี้ยแต่ก็จะถือว่าเป็นเดือนที่จะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นไปในทางบวกยิ่งยิ่งขึ้นไปนะแต่ในเรื่องของ สุขภาพนะก็ยังคงจะต้องมีเกณฑ์ระมัดระวังอยู่ดีในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยโอเคอยู่ยังโอเคอยู่แต่พอเข้าสู่สิ้นปีนะ ดาวเจ้าเดือนตัวเราเนี่ยนะครับโคจรไปเป็นเกษตรนะแต่เป็นไปเป็นเกษตรที่มีมฤตยูร่วม พอมีมฤตยูร่วมเนี่ยนะครับตกในภพอริอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของจุดเสียยังคงมีเข้ามาดังนั้นเดินทางไปที่ใดระมัดระวังสุขภาพเอาไว้ด้วย ระวังอย่างไรก็แค่เตรียมยาไปด้วยเดินเข้าป่าก็เตรียมยาอะไรต่างๆเข้าไปนะยานวดยาอะไรอย่างเงี้ยนะก็เตรียมเข้าไปยาแก้ไข้จะได้ รักษาทันท่วงทีเพราะเดี๋ยว กลับเข้ามานะครับกลับจากชาร์จแบตเข้ามา มีปัญหาอีกมากมายที่จะต้องเตรียมลุยไม่ว่าจะเรื่องการงาน ความ ชิงไหวชิงพริบกันในองค์กรการที่เราจะต้องดูแลธุรกิจดูแลการเงินของตัวเราให้ดีๆเวลามีหุ้นส่วนเข้ามาเนี่ยบางครั้งอาจจะวุ่นวายหน่อยเราก็ต้องใช้ความสามารถของตัวเราให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับเพราะเดี๋ยวนอกจากจะมีการเดินทางในช่วงปลายปีแล้วเนี่ย ปีหน้านะยังมีโอกาสเดินทางบ่อยครั้งอีกนะครับมีโอกาสเดินทางบ่อยครั้งสุขภาพจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่หน้าที่การงานก็จะทยอยบวกทยอยบวกเป็นไปแบบนี้เรื่อยๆไป เสริมนิดนึงนะครับอพอดีเห็นดาวพระพุธท่านเดินกำลังเดินดีอยู่ในเดือนธันวาคมเนี่ย เราเคลียร์งานนะเคลียร์ให้จบในเดือนธันวาอะไรที่มีข้อตกลงต้องเซ็นเอกสารสัญญามีข้อตกลงในที่ประชุมเราเสนอให้มันชัดแล้วเคลียร์ให้จบภายในเดือนธันวานี้เลยนะครับเพราะเดี๋ยวปลายปีเป็นต้นไปขึ้นปีใหม่ขึ้นมาเนี่ย ข้อตกลงต่างๆเนี่ยมันจะรู้สึกแบบ ล่าช้าหรือว่าสับสน ต้องมาแก้ไขเอกสารใหม่หลายรอบ อันนั้นจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ลุยให้จบภายในปีนี้เลย ปีต่อไปเดี๋ยวพอมีปัญหาเข้ามา มันจะได้เป็นเรื่องใหม่ๆเข้ามานะ จะได้แก้อันใหม่ไม่ต้องเอาอันเก่ามาแก้ เดี๋ยวจะวุ่นกันไปเยอะ หลวงปู่เหรียญวรราโพได้กล่าวเอาไว้ว่า บุญถ้าไม่ทำเพิ่มก็หมดไปได้ เหมือนน้ำในโอ่ง หากไม่ตักเพิ่ม ในที่สุดก็จะแห้ง ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามช่อง Channel ครูยอพยากรณ์มาจนถึงท้ายคลิปนะครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลาย ช่วยปกปักปัดเป่าภัยทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นกับทุกๆลัคนาราศีให้หมดไป มีแต่ความเจริญ มีแต่ความรุ่งเรือง ทำกิจการการงานใดๆก็ขอให้ประสบสำเร็จ มีความสุขในความรัก โชคดีมากๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยครับ